สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านดอกไม้ขาวสีขาวงามแต่แต่พี่น้อง อือหืออย่างงามเลยพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้องเนาะพบพอกับส่องน้องแทนอีกคือเก่า
สบายดี พี่น้อง
อ้าว โอ้โหพี่น้องผักตำลึงหมักตำลึง
บักกระเดือมาห้ามกินได้อยู่แม่
หมักตำ ตำลิงสุกแล้วบ่กินบ่ได้ลูก กินบ่ได้
ห้ามอยากกิน มาห้ามอยากกินมันถูกกะ
ถุยาปะลุง
มายีปลาลุงพี่น้อง
อืมป่าลุงสบายดีป่าลุงก่อน
สบายดีปลาลุง
ตุ๊กตาคู่ใจม้าคู่ใจของน้องแทนพอ
พ่อ
ห่านเดี๋ยวก็ตกลงขี้ตมดำปัดออกไหม ปัดออกตามก้นมันนะ
ดู
กราบขอโทษขออภัยหลายเฮา
เอ๊ะกี่แดด
เฮาบ่ได้ลงคลิปเนาะก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆพอน้องแทนเพิ่นนำสายไฟพี่น้องเอ้ยนำสายไฟอ่า
เอ็มันตัดไม้ นะ แม่ มาตัดไม้
ไฟสอดงัวแหละพี่น้อง ไฟสอดงัวแล้วก็นำสายไฟนำไปว่า
แม่
ว่าทางใดมันหัวทางใดมันอันนั้น
บ้าดูสิแม่แม่เบิ้งเบิ้ง
มันลงดินบ่
เอาอันนี้
อืม อืม พอเพิ่นนำสายไฟตามสายไฟ
โอ้โหมันบนย่างมันบหุก
ว่าทางใดมันอันนั้น ตัวใดมันอันนั้นก็มาดใส่กันติอ้วนเพิ่นสิไปหัก
มาไข่งัวน่ะ
อืม
เก็บมานะ
เก็บให้อันน่ะ เบิ่งมาแม่เก็บให้พ่อมึง
เอามาให้บังหาเดิม มี โอ้โหที่เพยังได้ไหมฮะ มันจะให้อีกแล้ว
รอบสายไฟพี่น้อง
ฮะ เป็นไรเป็นไร
ป่าทางนี้พองแทนบ่ทันได้ตัดเฮาก็ตัดเมื่อวานนี่ตัดเมื่อวานแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นสิไปลงข้าวโพดพี่น้องเอ้ย ข้าวโพดก็สามเดือนสี่เดือนแล้วขายบ่ออกพี่น้องเอ้ย
ไปดีไปลุง
เฮาก็บ่มีงานพิเศษบ่มีงานหยังเลย เงินเดือนก็แทบจะไม่เหลือ
อะไรไหม อืมบ่แม่ อืม หนาวนะ แม่ คือคือมาไปแล้วแหละ คือ
แม่บอกให้เอาไปเมื่อไว้ นำสายไฟ อืมจะกินจะอิ่มหยังแท้จริงบ่ได้กินหยังเลยพี่น้องเอ้ย ขอขอโทษขออภัยหลายๆ
คุณหัวใครใคร ผักไรเบอร์เฮาให้บางคำหน่อยเด้อ
ฝากไดโน
เออน้ำไม้มันกำลัง น้ำไม้มันโตเลย
ให้มันโทรให้นั่นแหละเฮ้ย
หน่อไม้หยังเฮ้ย แกงบ่
แข็งวะ
หน่อหนึ่ง
น้ำไม้ยังก็อย่างไปเบิ่งติ
มันบ่แม่นเอาไว้ เอาไม่
โอ้พี่น้องหน่อไม้กำลังเริ่มโผล่
ไม่ใช่นอก
เอา เอาหน่อไม้อิหยังคือแหนงน้อยแท้อันนี้นะ พี่น้องหน่อไม้ไร่บ่นี่เฮ้ย แม่นได้นี่เนาะหน่อไม้ไร่เนาะ
ไม่ไล่พี่น้อง
นี่พี่น้องแม่นบ่พี่น้องหน่อไม้ไร่
ไม่ไล่
ถามพ่อน้องแทนนะเฮากับ บ่นะ เฮาว่าแม่นแท้หน่อไม้ไร่
ไม่ไล่ไอ้นี่
แม่นบ่อ้วนหน่อไม้ไร่เฮ้ย แต่อ้วนไปทางใดเลย เอาเพิ่นไปนำ นำสายไฟพู้
น้องไฮไฮดูสิ
อืม อืมหน่อไม้พี่น้อง
ไป
นี่
เนี่ย โอ้โหใหญ่โหดอกไม้ใหญ่
หน่อไม้ หน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้
น้องไม่ ไม่
หน่อไม้พี่น้อง นี่พี่น้องกับบรรยากาศคอกงัวเฮาเนาะ
พี่น้อง โอ้โห
คอกงัว
หน่อไม้
ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้ หายังบ่ทันได้แล้วงานได้
หน่อไม้เท่า
พู้นตะอ้วนนำสายไฟไปเลย
ไม่หนู ไม่ให้โน
หน่อไม้ไร่
โน ไม่ โน
แต่ว่าเฮาก็บ่กล้าเอาดอกพี่น้องย้านเพิ่นว่าเฮา
โนไม่ ไม่ หักมันมาต้มเด็กบ่
หากไปต้มได้บ่ว่าซะ
หน่อไม้ เขียนบ่เคย มันไม่หน่อไม้เขียนบ่เคย ยัง ยังไงนะ อุ้ยมันบ่แย่ไรฮับปีบไรให้งานนะ โอ้โห อย่างนี้อ่ะ มันดอกไม้
อืมอย่าไปหักนะลูก เสียงเครื่องบินก็ได้ยินอยู่คุมื้อคุมื้อ
ยังเครื่องบินให้พี่น้อง
รถถีบน้อย
ลุงอ้วน ลุงอ้วนยังบ่มาเหินนะ
รถถีบน้อย หากพ่อเพิ่นบ่ได้เอาไปแปลงให้ลูกชายเพิ่น
รถบ่ อาหารยังเอารถเนี่ย รถยังน่ะ
รถถีบน้อย
ดู หก
หาซองมึงเฮ็ดแน่อ้วน บางทีมีเฮ็ดเฮ้ย
โอ้
ไปดีป้าลึง มันงามเลยนี่แม่มันงามดอกไม้มันงามแฮะ
เจ็บเลย
นี่นี่ ดอกไม้
ของแท้มาจนว่าเหยียบหัวงูซะ
โอ้โหโอ้โห
ไม่พกและตัวเองบ่ตัด
อีเฮาบอตอนให้บ้าง มีใครอยู่ไหม
มีใครอยู่ไหมขี้เดียดเด้ ขี้เดียด
อืม
ขี้เดียดถามนี่เด้
มันมันมันมีตายชีบ่ โอ้โห
อุ้มเพิ่นอุ้มคนใหญ่เนาะ
อ้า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 ระวังลมระวัง
ปวดแขนเบิดติ ไปไป
มาหน่อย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 
อ้อยอ้อยบ่มีบ่เฮ้ย
มาหน่อยมาหน่อย
อ้อยบ่มีบ่
มา หน่อยอย่าใกล้มาหน่อย
ไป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  พี่น้องเลาะป่า ปลูกป่า หน่อไม้พี่น้องเอ้ย
อยากมา
ป่าก็ ตัดนำกับท่านเพราะว่าเครื่องตัดหญ้าห้องกะห้องกะสอมห้องกะแปลงแล้ว ห้องกะแปลงแล้วแล้วพอน้องแทนเพิ่นก็ห้องกะตัดเมื่อวานนี้ตัดแถแถบนี้แถบ
ไป
ไหม
ปาดหมากดินไม้นะมันแก่เบิดนะอ้วน
อืมอืมอืมอยากไปทำอีเขาอะไร
เบิ่งหมากอะไรเด้อเฮ้ยหมากอันนัดนะเฮ้ย
มึงมานะมึงทำได้เด้อ มึงทำอยากไปเอานะ มากินไม้นะ โอ้มากินไม้ คือ คือ อืม
โอ้ยพี่น้องบรรยากาศวันนี้ก็กินฮอดบ้านเฮา อยู่บ้านเฮาแล้วเกี่ยวข้าวแซวแซวเลยเนาะถ้าแม่เพิ่นก็จ้างคนเกี่ยวข้าวบ่ฮู้ว่าได้จักคนบ่ ได้อยู่ประมาณสองสามคนนี่บ่ ลูกชายก็ใหญ่แล้วสิฮอดสี่ปีอีกแล้วลูกชายนี่ ถามอยู่ถามอยู่วันเกิดบักหลาได้หยังให้หลาได้หยังให้หลาเป่าเค้กเป่าเค้กว่าซะ วันเกิดเพิ่น
กินไหมอ้อยกินไหม มาแทน
ฮะ
กินอ้อยไหม
กิน
จักใส่อ้อยเพิ่นกะ
อ่อยเพิ่น
จักมันมีหรือมันบ่มี
เย้ เอาไปกินดิ ว้าว เย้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 
บ่แม่นใจแดงบ่ น้องแทนก็เริ่มเว้าไทยเลยแหละ
ที่แล้ว
แม่ไปไหนแม่ไปไหนเดี๋ยวนี้
จาน
เริ่มสิเว้าไทย
จาน ฮาปาจิ
ใหญ่เลยนะ
มา มา
แถวนี้ก็ตาอ้วนบ่ทันได้ตัดซ้ำ
นี่มันสามน้ำสีงู ตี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 จาน ตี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 จานจาน
พี่น้องปลูกข้าวโพดก็ยังคือเก่านะพี่น้องจ้า
โคโค จานจาน
มะพร้าวแซงนี่บ่ทันได้แก่ <laughs> เห็นมะพร้าวอยากกินมะพร้าว
ดิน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 จานดินดิน มาแกะ
เอาตุ๊กตาลาเนี่ยเอาเมื่อไว้ เมื่อไว้อยู่ห้อง
แม่ไปเอาไว้
บ่เอาเมื่อไว้ไว้ไว้ ผูกไปตั้งไว้อยู่เตียง
โอเค โอเค โอเคน้องมันทำเลย
มันสิหวานให้อยู่บ่อ้อยกะ
ทำทำนะดู
พาให้อ้วน
ว้า เอามา
เฮ็ดอะไรก่อน อืม แม่บอกว่าจะแม่นจักเทื่อแหละ เสียงเครื่องบิน เสียงเครื่องบิน เสียงเช้าเสียงแลง
หืมอร่อยมากอยากกินกับกล้วย
พี่น้อง บ่ว่าหยังหลายเนาะพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่อย่าลืมค่ะรับชมช่องน้องแทนเด้อก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆให้เฮากินนะอ้วน ขอบคุณค่ะ
อ่า
อ้าว
อืมเอา
บัดตัวน้อยนะตัวเองนะเอาตัวน้อยแล้วมันจังกัดง่ายนะ
ให้ฮอกก่อน
อืมฮอดบ่หวานซ้ำ
คงบอกว่าทำ
อืม
เนี่ย
ลาแล้วพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่อย่าลืมค่ะรับชมช่องน้องแทนเด้อฝากไลค์ฝากแชร์ช่องน้องแทนได้จับปะลุงกะกราบขอโทษขออภัยหลายๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะ
ไม่ดีปะลุง
ลาก่อนเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายปะลุง
บ๊ายบายปะลุง